สวัสดีครับอยู่กับช่างเขียวสายแตก
ออกยังไงเนี่ย
ดูช่างเทิงทำอะไร
ออกยังไง เขางัดออกยังไง
นี่ทำดีใช่ไหมนี่ เปลี่ยนเฟืองท้ายครับ เร็วจัดเร็วจัด เร็วเกินป่ะสิจมไหมมันจม
ไม่ชม
ไปลองมาแล้วครับน้องใหม่นี่ เสียบิ๊ก เจนกระจาย ลื่นๆเลยตัวเจียง ครับ เปลี่ยนใบสีโดยหมูอันนี้เขาว่าอะไรนะสิบเอ็ดสิบเอ็ดสามเก้า
เฟืองสิบเอ็ด
ตัวไหนเฟืองสิบเอ็ด เขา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 ดูตรงไหนสิบเอ็ด
อันนี้สามสิบเก้าแล้วนะนี่ตรงนี้ตัวนี้
สิบเอ็ดใช่ไหม
อืม
นายไปเอาขอนกับเหล็กงัดย่างเข้าใหม่เขาดีๆในเมืองใน เมืองสั่งเอ้ย ช่างเทิงครับ
เบ๊ะ
โอ้ย วันอาทิตย์เปิดครับ ครับ เปิด ฮะ อะไรนะ เย้ ยังไอคิวเลี้ยวซ้ายเหรอ
ตรงไหนเยอะไอคิวเลย ไม่มีไอคิว
ไหนเออนั่นแหละสีเหลือง
นี่เนาะ เบาดี
ดูโฮมดูโฮม ตีเลยออกไหม
ไม่หักหรอก
ตีไปเลยสิเทิงอย่าโดนน้อง อย่าสิบิ๊กว่าอย่า
เล็กงานยางผมดีกว่านี้ แรงกว่านี้อีกอ่ะ
<laughs> นี่ให้เด็กน้อยตัวดำทำโชว์เลยนายจัดการ ลื้อ
ลื้อได้
เฮ้ย
นี่วันนี้จอดครับเสเกียรติ
ลื้อได้ครับแต่ใส่ไม่ได้
เสียเบียร์มาไหมนี่ จะเปลี่ยนเฟืองท้ายเสร็จจะไปขึ้นบ่อโชว์เลย น้องใหม่น้องใหม่ แรงวิ่งงานแล้วเรียบร้อย
เมื่อวานโอลิงแตกสายไม่ได้แตกครับ
บอเปลี่ยนแล้วนะ
เห็นแล้ว
วิ่งงานเรียบร้อยครับ พาเด็กน้อยมาซ่อมรถ รถแสนห้าไม่มีอีกแล้วในโลกนี้ โอ้กระบอกกระบอกนี้เขาเรียกกี่ตันสี่ตันบ่ มีโลโก้ไหมเสียเถิง ยับนะเจียง อ่าเด็กหน่อยเนี่ยเนาะ อย่าอย่า
มาด้วยกันหรือเปล่า
มาด้วยกันนั่นนี่เอาแล้วเด็กน้อย
ไม่ต้องถอดตัวนี้ออกด้วยเหรอ ไม่ใช่ไหมนี่
นะครับ
ไม่ใช่มาถอดตัวนี้ออกด้วยบ่
รถฝั่งท้ายไหนตัวไหน
แต่บอกไม่ลองเลยครับผม
ดึงออกไปเลย
อืมลอง
ออกไปเลย
จับมือเลย
ฮะ ตีมือหยับนะเจียง
ทุ่มลง
ช่างเถิง ตีเลยสิบิ๊ก คอนปอนเออคอนนั้นมันใหญ่
หลุดแล้ว
ถึงว่าเป็นสูตร <laughs> เตือยเดือยสั้นบ่
โอ้จับมือเลย ยกไงไว้นี่ประกอบคืนนี่
ลงไงได้จ้ะลงไงได้จ้ะ
ลงไงได้
เออ หยับ ทุบให้มันแตกเลยนับแล้วก็นับ ช่างเทิงช่างเทิง
สิบ สิบเฟืองสิบ
บอก
อืม ไม่สิเฟืองสิบใส่เป็ดพอดีเลยมั้ง
แปดสามเก้า เปียงปิ๊บ
ก็เอาซื้อเอาแค่ตัวนี้
เออ
เนาะนี่เอาแค่ตัวนี้แต่ตัวนี้มันฟันมันเหมือนกันหรือเปล่า
แต่ ก็นั่นแหละถึงมา
นั่นแหละฟันนั้นมันทีไหม
เอางี้เดี๋ยวยกใส่รถผมเดี๋ยวตอนเย็นผมไปเทียบให้ดู
ไปเลยตอนนี้เลย
ใครจะไปใครอยู่ไหนจ้ะ
เขาอยู่ไหนจ้ะ
บ้านรัก
นั่นแหละก็ไปตอนนี้เลย
ผมไม่ได้ไปด้วยเด้
เนี่ยรถนี้ไปพี่เอาเนี่ย
เม่ หูจังเฮือนพี่เตงบ่
บ่ฮู้จัก
อยู่ซอยไหน
ซอยหน้าวัดน่ะ
ซอยสมุนนี่นะซอยจืดนะ
ไม่ใช่มาอีกซอยหนึ่งมันจะมีซอยอู้ลึกลับนะ
ซอยไหนเอาบอกมารู้มน
เดี๋ยวให้เบอร์แก เดี๋ยวให้เบอร์โทร
บ้านใคร
พี่เตง แกให้เอามาลองก่อนก็ได้ไม่ยากหรอก ให้แต่มันได้ครับเดี๋ยวโทรไปถามไปก่อน
โทรหาพี่เป้งกันเถอะ เป้งบ่
นะครับ รอชม
ชุดต่อไปนะครับ เป็นยังไง
รับประกันความแรง แรงทะลุทะลวง อยากเจอตอนขึ้นบ่อนะ
เที่ยวหลอกให้ผมตีดิ โอ้
สบิ๊กมาจากไหนเมื่อกี้
อาจารย์จำรถ
เห็นผมอีกแน่นอนนะ
ว่ารถมีทางลมด้วยคุ้นๆ
เจ้าฮิโน่ครับ เดี๋ยวคอยเจอตอนขึ้นบ่อครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย